จะพามาเคลียร์ข้อสงสัยกันซิเรื่องของสกุลเงินดิจิทัลนะคะ ที่ออกโดยแบงก์ชาติ มีคำถามเยอะมากว่า ซี บี ดี ซี เนี่ยมันต่างจากเงินสดยังไง แล้วทำไมถึงไม่เหมือนกับคริปโตเคอเรนซีอีกนะคะ แล้วอย่างนี้คือต้องเสียภาษีด้วยไหม ใครดูแลเยอะมาก พี่แม็กคะ นุ่นเชิญเลยค่ะ
ครับผม
<laughs> ส่งส่งไปทางช่องนั้นเลยค่ะ
ได้ครับ <laughs> อันนี้ชุดใหญ่เลยครับก็
ค่ะ
วันนี้อัดสาระเต็มๆตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับก็คือ
อืม
แบงก์ชาติเนี่ยเขาได้ออก คิว แอนด์ เอ มาก็คือมีความสงสัยกันเยอะมีข้อสงสัยเยอะว่า ซี บี ดี ซี หรือ Central Bank Digital Currency เนี่ยที่เขาบอกว่าแบงก์ชาติอยากจะทำ Cryptocurrency เหมือนกันแล้วก็เอามาให้ทุกคนใช้งานโดยที่เอาเอาตรงๆก็คือเอกชนน่ะพยายามจะทำหลายปีแล้วแบงก์ชาติแบบเหมือนเบรกไว้ก่อนขึ้นไฟแดงไว้เลยว่าทุกคนอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวแบงก์ชาติทำเอง คราวนี้ถ้าจะทำเองเขาก็เลยมีข้อสงสัยเยอะว่าตกลงมันมีอะไรบ้างก็สามารถเข้ามา
อืม ค่ะ
ดู คิว แอนด์ เอ ชุดนี้ซึ่งเรียกว่าเป็นการเตรียมตัวที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับก็ คำถามแรกเลยที่คุณนุ่นบอกเมื่อกี้ว่าเสียภาษีไหมก็คือถ้ายังอยู่ประเทศนี้ยังไงเราก็เป็นหน้าที่พลเมืองครับยังไงก็ต้องเสียอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอาจจะ
อืม
มีเรียกว่าความโปร่งใสมากขึ้นมีข้อมูลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ถ้าในส่วนของแบงก์ชาติเองเขาก็บอกว่าเขาออกแบบ ซี บี ดี ซี เนี่ยในส่วนของความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานเป็นหลักด้วยนะครับก็คือไม่ใช่ว่าเราใช้อะไรเนี่ยมันมันจะเห็นทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องตรวจสอบธุรกรรมผิดกฎหมายด้วยก็คือหมายความว่า
อืม
privacy แหละแต่ถ้าผิดกฎหมายเขาตรวจได้อันนี้ก็คือเป็น balance กันระหว่างสองข้างนะครับซึ่ง ยังไงก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย e-payment เช่นเดียวกับการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ประเภทอื่นคำตอบถ้าแปลให้ง่ายๆเลยก็คือก็เหมือนเงินเลยแหละครับก็เหมือนเงินที่เราใช้อยู่ในสมมุติเราใช้อยู่ในแอปมือถือโอนไปโอนมาหรืออะไรเงี้ยก็สามารถจะ
อืม
เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
รูปแบบอันนี้เจ้าภาพมันอาจจะต่างกันก็คือเราใช้แอปของธนาคารเงินก็อยู่กับธนาคารแต่
อืม
ถ้าเรามีแบบสมมุติแบงก์ชาติเขาเปิดแพลตฟอร์มต่างๆให้คนเข้ามาพัฒนาหลากหลายคนที่ดูแลเงินมันจะเป็นตัวเราเองมันมันก็จะมีลักษณะต่างออกไปครับผมโอเคไปคำถามถัดไปครับอ่าถ้าผมแบบไม่เคลียร์ตรงไหนคุณนุ่นเบรกได้เลยนะครับเดี๋ยว
ค่ะ อา ได้เลยค่ะคุณผู้ชมก็ถามมาได้เหมือนกันเลยนะคะ
ผมจะดำ
นี่เดี๋ยวรอส่องคอมเมนต์ไปด้วย อะ ทีนี้ถัดมาเลย
อ่าครับผม
Wallet ค่ะ
ครับ wallet เหมือน
เออ
e-money หรือไม่และใครเป็นผู้ดูแลนะครับก็คือ คำถามเป็นแบบนี้แต่คำตอบเป็นแบบนี้นะฮะ <laughs> คำตอบมีบอกว่า
อือฮึ
wallet ต้องมีแบ่งเป็นสองรูปแบบก็คืออ่าเป็นแอปบนมือถือก็ได้หรือเป็นการ์ดก็ได้ซึ่งอ่าถ้าเป็นแอปบนมือถือก็คือธนาคารหรือผู้ให้บริการทางการเงินอันนี้เน้นว่าผู้ให้บริการทางการเงินก็คงจะเป็น
อา ค่ะ
FinTech Company ที่ แบงก์ชาติกำกับดูแลนะครับบ้านเราก็เพิ่งมี
อืม
FinTech Unicorn ไปใช่ไหมครับก็อันนี้
ค่ะอืม
น่าจะมีผู้เล่นเข้ามาแตะมาจับเยอะขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยยังนึกไม่ออกว่า wallet เขาจะเข้าไปทำบน ซี บี ดี ซี เลยเพื่ออะไรเพราะว่ามันมันค่อนข้างคล้ายกันนะครับ
อืม
แต่รูปแบบการ์ดเนี่ยผมว่าให้นึกถึงพวกการ์ดรถไฟฟ้าการ์ดอะไรเงี้ยทำหายก็ก็หายไปอะไรเงี้ยครับก็เป็นรูปแบบการเข้าถึงของ e-money แบบคล้ายๆ e-money เหมือนกันนะครับก็ ซี บี ดี ซี อาจจะมาทดแทนได้บางส่วนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคงมี use case ที่ต่างกันไปนะครับโอเค
อืม
ถัดไปได้เลยครับผม
ค่ะ
ก็ มีคำถามก็คืออ้าวแล้วคนที่ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือล่ะ จะทำยังไง
อืม
แล้ว จะเหลื่อมล้ำมากกว่านี้อีกไหมก็คือคำตอบก็คือ ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันมีแบบการ์ดที่เราบอกกันก็คือถ้ามีแบบการ์ดเนี่ยทุกคนก็จะเข้าถึงได้ไม่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์มือถือ ก็เรียกว่าการใช้งานก็อาจจะเป็นแบบบัตรติดแตะไปก็ลองจินตนาการว่าต่อไปเนี่ยเวลารัฐบาลมี
ค่ะ
injection หวังว่าไม่ต้องมี inject อีกนะแต่ว่า ถ้ามันมีจริง
ค่ะ
ทุกบัตรทุกใบอะครับบน ซี บี ดี ซี เนี่ยเขาสามารถจะ track ได้เลยนะว่าเงินมันออกไปเท่าไหร่
เออ
แล้วไปใช้สินค้าหรือบริการที่มันตรงประเภทหรือเปล่าคือจริงๆอ่ะประเทศเราน่าเศร้าอยู่อย่างนึงข้อมูลเรามีอยู่หมดละแต่ไม่ค่อยเชื่อมกันไม่ค่อยรับรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเราก็เลยใช้งบประมาณหลายอย่างไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ซี บี ดี ซี เนี่ยมันถ้าเราอยากจะให้เขาเปิดอันนี้มันมันกลายเป็นไม่ใช่เทคโนโลยีละมันอาจจะไปแตะถูกการเมืองถูกอะไรพวกนี้ด้วยคือถ้าด้วยเทคโนโลยีมันทำได้
อืม
แล้วก็ track ได้หมดว่ามันไปทางไหนสมมุติมีการซื้อขายเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
งบประมาณรัฐบาลมีคนมาประมูลได้เงินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันไปแตกต่อตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้มันดูได้หมดเลยช่วงพวกนี้มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับก็ก็หวังว่าเอาเทคโนโลยีดีๆมาใช้แล้วเราจะเหมือนประยุกต์ใช้ให้ให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นอย่าให้เหมือนบัตรประชาชน smart card ที่มันไม่ค่อย smart ของเราที่มันอยู่มานานมากแล้วนะครับก็
เออ ๆ
ไม่มีใครเขาซีล็อกกันแล้วจริงๆครับมันมันน่าเศร้ามากโอเคไปต่อได้เลยครับ
อา ถัดมา ๆ เมื่อกี้ไม่มีโทรศัพท์ ถ้าเกิดไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารอะ
อ่า
อืม
ก็เข้าถึงได้ครับถ้าไม่มีธนาคารไม่มีบัญชีธนาคารก็ยังสามารถรับไอ้การ์ดตัวนี้มามาใช้งานได้หรือว่ามี wallet เปิด wallet นำเงินสดมาแลกก็คือไม่ต้องมีบัญชีธนาคารก็ทำได้เหมือนกับเงินสดเงินสดก็ไม่ต้องมีบัญชีบัญชีธนาคารก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
โอเคไปต่อได้เลยครับ
ถัดมา
อันนี้มาเป็นล็อกใหญ่ๆนะครับอ่า
แน่น ๆ เลยค่ะ เรื่องของการจำกัดจำนวนในระบบ
ใช่
อืม แล้วก็ดอกเบี้ย อันนี้สำคัญเลยค่ะว่า เหมือนแบบดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนี้ไหมคะ?
ครับ ก็คือโจทย์ของ ซี บี ดี ซี เนี่ยเขาเอามาให้มันหมุนเวียนในระบบเพราะฉะนั้น เน้นย้ำตัวหนาเลยครับไม่มีการจ่ายอัตราดอกเบี้ยในการถือ ซี บี ดี ซี นะครับแล้วก็คนก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะแล้วเดี๋ยวธนาคารจะเป็นยังไงจะแบบกระทบเยอะน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็อัตรามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับแล้วอันนี้มันเป็นเรียกว่า stable coin ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการเก็งกำไรเหมือนกับ Bitcoin Ethereum หรืออะไรอย่างงี้มันไม่ใช่ว่าไปซื้อ ซี บี ดี ซี หวังให้มันขึ้นอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่เพราะว่าอ่ามัน ปริมาณในระบบอะครับ จริงๆมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าปริมาณหมุนเวียน เพราะฉะนั้นมันก็คือก็เรียกว่าถ้าในเชิงนี้เขาเรียกว่ามิ้นเหรียญ ก็คือธนบัตรปกติเขาก็มิ้นบัตรมิ้นเท่าธนบัตรเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
supply เนี่ยมันจะถูกคุมด้วยแบงก์ชาติ แล้วก็ขึ้นลงตาม supply and demand ครับผม โอเค ไปต่อได้เลยฮะ
อะ โอเค ถัดมาค่ะ
อ่า
ธนาคารล้มไหม อย่างงี้เลย อะ การออกซี
นี่ครับ
บี ดี ซี นี้ออกมา
ธนาคารคงไม่ได้ล้มด้วยวิธีนี้ครับ คือคำตอบออกมาทางนั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีการจ่ายดอกเบี้ย แล้วก็ไม่มีการจำกัดวงเงินของการถือครองในแต่ละคน เพียงแต่ธนาคารอาจจะเลือก disrupt ตัวเองครับ แบบที่เราเห็นกัน แปลงร่างจากธนาคารอย่างเดียวเป็นทุกอย่างได้ อ่า โอเค
ค่ะ
ไปต่อได้เลยฮะ
มีการแตก อะ ต่างจากพร้อมเพย์ยังไงค่ะ อันนี้ว่าหลายคนก็รู้สึกว่า เออ มีความเป็นดิจิทัล
ใช่ ก็คือ พร้อมเพย์ เนี่ยจะผูกอยู่กับธนาคารพาณิชย์ใช่ไหมครับ แต่ ซี บี ดี ซีเนี่ยเขาเหมือนธนบัตรในรูปแบบดิจิทัล
ใช่
ก็คือ เอ่อ
อืม
เรียกว่ามัน มันเหมือนมันเป็นเงินของเราเองเลย ไม่ได้ไปผ่านธนาคาร เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น
ค่ะ
ใน ใน การใช้จ่ายเงินเนี่ยก็จะ สามารถเปิดโอกาสให้นักพัฒนาเปิด เปิด การพัฒนาโปรแกรมเพื่อสร้างนวัตกรรมต่อยอดบน ซี บี ดี ซี ได้ อันนี้แหละน่าสนใจสำหรับ สำหรับนักพัฒนา เพราะว่าแปลว่าอีกหน่อยเราอาจจะมีแอปแปลกๆต่อยอดได้ คือธนาคารเขาไม่เปิด เอ พี ไอ ให้เราก็เข้าไปไม่ได้ถูกไหมครับ แต่แบงก์ชาติอะถ้าเขาเปิด เอ พี ไอ ก็แปลว่านักพัฒนาเนี่ยเข้าถึงโอกาสในการเรียกว่าพร้อมเพย์ทุกวันนี้ถ้าจะไปเปิดเนี่ยต้องไปคุยกับธนาคารเยอะกว่า เอ พี ไอ จะเปิดกว่าจะทำแอปโอนเงินถอนเงินต้องมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แต่ถ้าเป็น ซี บี ดี ซี ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็ขอฝากฝากไปทางแบงก์ชาติว่าขอให้เปิดแบบเปิดจริงๆเลยอ่ะแบบให้มันทำให้นักพัฒนาเข้าถึงได้จากที่ไหนก็ได้ในโลกไม่จำเป็นต้องเปิดเฉพาะคนไทยด้วยนะ เพราะว่าเราเป็นประชากรโลกแล้ว
ค่ะ
เราต้องการเทคโนโลยีดีๆ นวัตกรรมดีๆ มาช่วยให้ชีวิตทุกคนง่ายขึ้นครับผม